นามูค oh ุไทยะพระพุทธไตรลตะนายานมานีนพรัตศีสหัสสุธัมมาผูธุธัรมโมสังโุย สังคาบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวารีจะมหาเทรังอาหังวันทามิภุรโตอาหังวันทามิ พระโสภุธาธรรมสังฆาภูเชมิสาเพภูธาสาเพธรรมะสพภิสังฆาภลา จะยังพลังอารันตานเตเชนาพังพันธามิสาพเพุทธาสาพเพธรรมะสาพเพสังขาพลัง จจยังพลังอารันจัดเตชีนขังพันธามิพุทธังอาทิธามิธรรมังอาทิธามิ ທາງທາอาทิตา